กลับมาสู่เก่งจริงชิงค่าเทอมอยู่กับน้องขิมเด็กสาวเดินทางไกลมาจากนครสวรรค์แบกความรู้มาสู้เพื่อหวังว่าชีวิตที่กำลังลำบากจะดีขึ้น
ถ้าได้เรียนต่อก็จะทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นนะคะ มีเงินใช้ แล้วก็ช่วยปู่กับย่าค่ะ
ไปดูน้องขิมต่อสู้เอาชนะอุปสรรคในวันนี้เพื่อ หนึ่งแสนบาทให้ได้กันเลยครับ
กลับเข้าสู่เก่งจริงชิงค่าเทอมครับเกมแรกครับคุณแชมป์ครับ
ครับเป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับสำนวนสุภาษิตไทยนะครับ
อืมน่าสนุก
กติกาเกมสำนวนชุลมุนเกมนี้เป็นองค์ความรู้ในวิชาภาษาไทยว่าในเรื่องของสำนวนสุภาษิต mission ของเกมนี้คือโจทย์ในแต่ละข้อทุกพยัญชนะและสระของสำนวนนั้นจะถูกสลับสับเปลี่ยนกลายเป็นคำปริศนา เราจะต้องถอดคำปริศนานี้ให้ออกมาเป็นสำนวนที่ถูกต้องพร้อมความหมาย เล่นทั้งหมดสิบสำนวนภายในเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีต้องถูกทั้งหมดเท่านั้นถ้าทำสำเร็จรับค่าเทอมจากเกมนี้ สามหมื่น บาท
เลือกเอาข้อไหนก่อนก็ได้นะครับที่เห็นแล้วรู้ว่ามันคือสำนวนอะไร พร้อมความหมายนะครับถ้าเข้าใจกติกาแล้วนี่คือเกมแรกของเราโจทย์มาครับ
ดูดีๆลูก
นี่
งงนะอาจารย์ถ้าอ่านอ่านตามที่ขึ้นไปไม่เป็นนะอาจารย์
อ่านตามแล้วงงแน่นอนฮะ
งงแน่นอนต้องต้องดูรอบด้านเลยอ่ะ
ต้องแยกออกมาทีละตัว
โอ้โห
อืม
นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วน้องขิมเลือกข้อไหนข้อแรกครับ
ข้อหนึ่งค่ะ
เลือกข้อหนึ่งเชิญครับ
นกสองหัวค่ะ
นกสองหัวหมายถึง
คนคนที่ทำตัวเข้ากับสองฝ่ายเพื่อประโยชน์ตนเองค่ะ
อืม
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เอ้
ไปต่อครับสำนวนที่สองเลือกข้อไหนครับ
ย
ข้อสองค่ะ ตีตนก่อนไข้ค่ะ
โอ้
ข้อที่สองนะครับตีตนก่อนไข้ขอความหมายครับ
ตีตนก่อนไข้ก็คือ วิตกกังวล กลัวไปก่อนตั้งแต่เรื่องยังไม่เกิดค่ะ
ถูกต้องครับ
เออ
ไปต่อสำนวนที่สามเลือกข้อไหนครับ
ข้อสามค่ะ
เลือกข้อสามนะครับ
อุ้ย
นี่เรียงกันมาเลยนะ
ไม่ต้องเรียนก็ได้นะลูก
สำนวนอะไรครับ
กบในกะลาครอบค่ะ
เฮ้ย
ความหมายครับ
ความหมายก็คือ คนที่มีความรู้น้อยแต่สำคัญตนว่ามีความรู้มากค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ
โอ้โ
้
มีเวลาดีมากนะฮะไปต่อครับสำนวนที่สี่
ห
ข้อที่สี่ค่ะ
ครับ
โอ้ เรียงเลยเว้ย
แกว่งเท้าหาเสี้ยนค่ะ หมายถึงหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวเองค่ะ
อืม
ถูกต้องครับ
โอ้
ไปต่อสำนวนที่ห้าครับ
ข้อที่ข้อที่ห้าค่ะ ลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองค่ะ หมายถึงว่าทำผิดแต่ไม่ยอมรับผิดเอง ดันโทษคนอื่นค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เอ้ย
ไวมากๆนะฮะตอนนี้สำนวนที่หกครับ
ข้อที่หกผักชีโรยหน้าค่ะ
โห
หมายถึงการทำความดีเพียงผิวเผินค่ะ
ถูกต้องครับ
เอ้ย
เก่งอ่ะ
สำนวนที่เจ็ดครับ
จับปลาสองมือค่ะหมายถึงว่า
เอ้ย
ให้จะให้ได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันครั้งเดียวกัน
ถูกต้องครับ
อ่า
ต่อกันที่สำนวนที่แปดครับ
เอาที่ได้ก่อนลูก
ขอข้อที่เก้าค่ะ
เลือกข้อที่เก้านะครับ
เอาละสิครับน้องขิมกำลังเล่นตอบแบบเรียงข้อมาอยู่ดีๆเกิดอะไรขึ้นกับข้อแปดกันล่ะครับเนี่ยหรือข้อนี้จะเป็นข้อปราบเซียนแต่อย่าลืมว่าเกมนี้ต้องถูกหมดเท่านั้นตั้งสติดีๆนะครับน้องขิมถ้าพลาดเท่ากับหมดโอกาสได้ สามหมื่น บาททันที
เชิญครับ
ม้าดีดกะโหลกค่ะ
โอ
หมาดิดกะโหลก
โอ้โหแจ๋วอ่ะ
ความหมายครับ
แก่นแก้วค่ะ แล้วก็ แก่นแก้วเป็นคนที่แก่นนะคะ
อ่า
แก่นกะโหลก
ถูกต้องครับ
ตามจริงคนที่ตอบว่ากระติบก็ให้นะ อืม
ไปต่อไปต่อสำนวนที่เก้าครับเลือกข้อไหนครับตอนนี้เหลืออยู่สองข้อครับ สำนวนที่เก้าเลือกสำนวนไหนครับ
เขียนดูลูกลองเขียน
อ่า
ลองเขียนดูลอง
ดูลูก
ลองเขียนดูลองเขียน
เขียนดู
ลองเขียนดู
ดู
ข้อสิบไม่ยากนะดูดีๆ
อ่า
ยังเหลืออีกสองข้อที่ยังไม่ได้คำตอบรีบคิดให้ออกเร็วๆนะครับน้องขิมเวลาใกล้จะหมดแล้ว
สำนวนที่เก้าครับ
ดินพอกหางหมูค่ะ หมายถึง งานหรือหนี้สินที่พอกพูนไปเรื่อยๆค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วข้อที่
สาม สำนวนสุดท้ายครับ
ข้อที่สิบค่ะต่อความยาวสาวความยืดค่ะ
เออ
ความหมายครับ
ก็พูดกันจนเกินเรื่องเกินสมควรค่ะ
โอ้โห
ตอบมาแล้วนะครับเป็นคำตอบที่ ถ้าข้อนี้ตอบถูกนั่นหมายความว่าเกมแรกน้องขิมรับไปก่อน สามหมื่น บาทนะครับ และนี่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ้ คิมเก่งมาก
โอ้โหประเดิมดีมากเลย้
โอ
มานิ่งๆเลยอ่
โอ้โห
เยี่ยม
ดินพอกหางหมูเป็นหินนี่ไงงงเลยเนี่ยเออ
อ่ะ <laughs> เกมแรกตอบถูกหมดทุกข้อรับไปก่อน สามหมื่นบาทครับ
สามหมื่นบาท
เอ้
โอ้โห
ย โอ้โห
คุณแอปเปิลเป็นไงครับเกมนี้
เกมนี้สนุกแล้วก็น้องเก่งมากเตรียมตัวมาดีมากเลยค่ะความรู้รอบตัวเยอะมาก
โอ้โห
เออ
กระติบแล้วครับ
โอ้ยช่วงแรกๆแบบบางข้อติ๊บยังงงเลย
เนาะ
ยังคิดคิดตามไม่ทันแต่น้องเรียงมาเลยนะ
ไว
โอ้โห
คะ
น้องไวมาก
ด้วยความมั่นใจโอ้เก่งจริงๆ
ไวมาก ตามจริงพี่แชมป์ให้สลับได้นะเอาที่มั่นใจนะ
เออ ใช่เอาที่มั่นใจ
ใช่ใช่
แต่น้องเรียงมาแบบ
โอ้โห
แถวแรกหมดเลย
จนผ่านไปประมาณสักแปดข้อ
อืม
เริ่มมีชะงักนิดหน่อยนะแต่สุดท้ายก็
เออ
มีบ้างมีบ้าง
ทำได้
สุดยอด
เออ
เออ
อาจารย์แล้วครับเกมนี้
เกมนี้ผมว่าก็เป็นเกมที่สนุกนะแล้วคิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็คงชวนลูกหลานเล่นกันได้จริงๆ
อ่า อ่า
อืม
แล้วนี่มันแสดงให้เห็นถึง ถึงอะไรล่ะความสนุกของภาษาไทยหลายๆคำเนี่ยโอเคเราอาจจะตอบได้ทันทีแต่ว่ามันยังมีหลายคำเลยที่ผมยังติดอยู่ที่ยังนึกไม่ออกก็ยังแอบคุยกับกระติ๊บอยู่แต่น้องเขาตอบได้โป๊ะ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 หมดเลยโอ้โหนี้ต้องนับถือจริง
ใช่
ผมยังผิดหลายข้อเลยอ่ะเกมแรกผ่านไปแล้ว
ๆครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวเข้าสู่เกมที่สองหายใจลึกๆตอนนี้สะสมมาแล้ว สามหมื่น บาท
อ่า
เดี๋ยวกลับมาลุ้นน้องขิมกันต่อครับท่านผู้ชมครับเก่งจริงชิงค่าเทอม
ชิงค่าเทอม